ไม่จริงเป็นไปไม่ได้ คุณอยู่กับผมมาสามปี ทำไมผมไม่เคยรู้เลย ว่าคุณคือคุณอรัญญานักออกแบบชื่อดัง
ก็เพราะว่าคุณไม่เคยสนใจฉันเลยไง
คุณอย่ามาโทษผมนะ คุณเองนั่นแหละที่ปิดบังผมไม่ยอมบอกความจริงกับผม
คุณโอ๊ตครับ ผมว่าคุณโอ๊ตคุณเป็นลูกผู้ชายแล้วก็ยอมรับความผิดของตัวเองดีกว่าไปโทษดาวเขานะครับ
คุณไม่ต้องมายุ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องภายในครอบครัว คนนอกอย่างคุณไม่เกี่ยว คุณบอกผมมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าคุณกับคุณเพชรมีความสัมพันธ์อะไรกัน
คุณมีสิทธิ์อะไรมาถามฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรกับคุณ
ก็สิทธิ์ในความเป็นสามีไงล่ะ
ตลก คุณลืมไปแล้วเหรอ ตอนนี้เราสองคนอยู่ในระหว่างกำลังจะหย่ากัน คุณไม่มีสิทธิ์
ดาวคุณเป็นอะไรหรือเปล่าดาว เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเถอะ ไป
เดี๋ยวครับ นี่คุณจะพาดาวไปไหน
คุณไม่ต้องมายุ่ง ผมจะพาภรรยาผมกลับบ้านผมต้องรายงานคุณด้วยเหรอ
นี่คุณ จะพูดอะไรหัดมีมารยาทบ้างสิ
คุณนั่นแหละ ควรรู้ไว้ซะ ว่าคุณกับผมอยู่ในฐานะอะไรกัน ดาว
ดาวดาวเป็นอะไรหรือเปล่าไม่สบายหรือเปล่าพี่พาไปหาหมอนะ
ไม่ต้อง ดาวเป็นภรรยาผม ผมพาไปเอง
แต่ผมคิดว่าดาว คงไม่อยากให้สามีเก่าอย่างคุณเป็นคนพาไปหรอกนะครับ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ดาว คุณบอกมันไปสิ ว่าคุณจะไปกับผม
พี่เพชรคะ เดี๋ยวฉันเรียกแท็กซี่ไปโรงพยาบาลเองดีกว่าค่ะ ขอโทษทำให้เสียบรรยากาศงานนะคะ
ไม่เป็นไรเลยดาว เรื่องพวกนั้นไม่สำคัญเลย พี่พาไปโรงพยาบาลนะ
ไม่ต้อง ภรรยาผม ผมดูแลเองนะ
พี่โอ๊ตใจเย็นก่อนนะคะ
ไม่ต้องมายุ่งจะไปไหนก็ไปไป ไป ไอ้คอม แกรีบไปสืบมา ว่าเมียฉันกับคุณเพช มีความสัมพันธ์อะไรกัน
อ่ะ
ฉันท้อง
ใช่ แล้วหมอก็ยังบอกอีกด้วยนะว่าดาวควรจะรีบฝากครรภ์ได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวดาวก็กลับบ้านได้เลย ไออาการที่ดาววูบแล้วก็หน้ามืดจะเป็นลมเนี่ยเป็นอาการทั่วไปของคนแพ้ท้องอ่ะ
โชคชะตาเล่นตลกอะไรกับฉันอยู่วะเนี่ย ฉันกำลังจะได้หย่ากับเขาแล้วแท้ๆแสงสว่างรออยู่ข้างหน้าแล้วอะ แต่กลับมีเมฆก้อนใหญ่มาบังสมิธเลยอะ
แล้วทีนี้ดาวจะเอายังไงต่อไปอ่ะ จะบอกคุณโอ๊ตเขาไหม
ไม่อะ บอกไปเขาก็ไม่สนใจฉันหรอก ฉันจะต้องรีบหย่ากับเขาให้ไวที่สุด
ก็ ถ้าดาวตัดสินใจแบบนั้น พี่ก็จะเคารพการตัดสินใจของดาว ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป พี่อยากให้ดาวรู้ไว้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่จะอยู่เคียงข้างดาวเสมอ
ดาว คุณเป็นไงบ้างอะ แล้วตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนให้ผมไปรับกลับไหม
ฉันต้องการคุยเรื่องหย่า
อยากหย่ามากนักใช่ไหม ถ้าอยากหย่า ก็กลับมาคุยกันที่บ้าน
ฉันมาละ เรามาคุยเรื่องหย่าของเรากันเถอะ
ทำไม ในสมองคุณเนี่ยมันมีแต่เรื่องนี้เหรอ มันถึงว่าคุยแต่เรื่องยาเรื่องยา
แล้วถ้าไม่คุยเรื่องหย่าเนี่ย เราสองคนมีเรื่องอื่นให้คุยกันอีกเหรอ
คุณกับไอ้ผู้ชายที่ชื่อเพชร มีความสัมพันธ์อะไรกัน ผมได้ข่าวว่าเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยคุณไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทมันมา
ข่าวไวดีนี่ สงสัยจะได้ข่าวจากคนรักใหม่ของคุณละสิท่า ทำไม ฉันก็แค่อยากทำงาน
อยากทำงานเหรอ คุณอยากใกล้ชิดกับมันมากกว่า และที่คุณอยากหย่ากับผมเนี่ยเพราะคุณต้องการไปอยู่กับมันใช่ไหม ทำไมเหรอ ที่ผมให้คุณเนี่ยมันไม่พอเลยรู้ไหมคุณมากกว่าผม
คุณเลิกดูถูกฉันได้แล้ว ที่ฉันแต่งงานกับคุณเนี่ยมันไม่ใช่เพราะเรื่องเงิน
ถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องเงิน เพราะอะไรอ่ะ
ว่าไงจ๊ะน้องสาว ให้พี่เดินเป็นเพื่อนไหม
นี่อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะปล่อย ออกไป
เป็นตัวแบบเนี้ยพี่ชอบ
นี่ปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะปล่อย
นี่
เออคุณครับ คุณเป็นอะไรไหมครับ
ไม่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 เป็นไรค่ะ
ให้ผมไปส่งไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ รถฉันจอดอยู่แถวนี้เองค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยฉันไว้ คุณชื่อ
ผมชื่อโอ๊ตอนาวินครับ นี่เป็นนามบัตรผมนะครับ งั้นขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ ถ้าฉันบอกว่าฉันรักคุณ คุณจะเชื่อฉันไหม
ยืนนิ่งทำไมล่ะพูดมาดิ
ที่ฉันมาวันเนี้ย เพราะว่าฉันอยากให้เราสองคนจบกันด้วยดี แต่ถ้าคุณไม่คุยเรื่องหย่า ฉันก็ไม่มีอะไรจะคุยกับคุณอีก
คุณผู้ชายคะ คุณผู้ชาย เดี๋ยวฉันไปเอายาแก้เมามาให้นะคะ ยาแก้เมาหมดค่ะ
อยากแก้มาหมดก็โทรหาคุณผู้หญิงเดี๋ยวสิ
ค่ะค่ะ คุณผู้หญิงคะ คุณผู้ชายเมามาก ยาแก้เมาก็หมดค่ะ
หมดก็ไปซื้อสิคะ แล้วอีกอย่างฉันกำลังจะหย่า ต่อไปไม่ต้องเรียกฉันคุณผู้หญิงก็ได้
แต่ยาแบบคุณผู้หญิงให้คุณผู้ชายทาน ไม่มีขายนะคะ
ถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยให้เขานอนเมาอยู่นั่นแหละค่ะ คงไม่เป็นอะไรมากหรอก
เอาโทรศัพท์มานี่ เธอลืมไปหรือเปล่า ว่าเธอเป็นหนี้ฉันอยู่สามล้าน จะเอายังไง จะมาหรือไม่มา
เออเออไปก็ได้
ก็แค่เนี้ย รีบๆมานะจ๊ะเมียจ๋า เธอไปพักผ่อนเลยปะเดี๋ยวคุณผู้หญิงก็มา
ค่ะ
นอนนิ่งแบบเนี้ย นึกว่าตุยไปแล้วซะอีก
ผมไม่เป็นอะไรง่ายๆตราบใดที่คุณยัง
ยังต่อปากต่อคำได้ ก็คงไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกเนาะ เราจะเรียกฉันมาทำไมไม่ทราบเสียเวลา
หกล้าน ถ้าคุณผลัก หนี้เพิ่มเป็นสองเท่า
นี่คุณต้องการอะไรจากฉันกันแน่เนี่ยฮะ
ผมต้องการเงินของผมคืน
ฉันสัญญา ว่าฉันจะคืนให้คุณให้ครบทุกบาททุกสตางค์เลย แต่ไม่ใช่ตอนนี้ คุณก็รู้นี่ว่าฉันเพิ่งได้งานทำอ่ะฉันจะเอาเงินที่ไหนมาให้คุณ
งั้นคุณก็กลับมาอยู่กับผมสิ กลับมาดูแลผม แล้วผมจะให้เงินคุณเอง
คุณจะให้ฉันเดือนเท่าไหร่
เดือนละแสน
จริงเหรอ เดือนละแสน งั้นตลอดสามปีที่ฉันอยู่ดูแลคุณมา ฉันต้องได้เงินจากคุณสามล้านหกแสนบาทใช่ไหม ฉันเป็นหนี้คุณสามล้าน เท่ากับว่าตอนนี้คุณติดหนี้ฉันอยู่หกแสนบาท คุณจะจ่ายฉันเป็นเงินโอน หรือว่าเงินสดดีล่ะ
เรื่องตัวเลขนี่ สมองแล่นเลยนะคุณเนี่ย
อ๋อแน่นอนสิ ว่าไง
ที่ผ่านมาไม่นับ ผมยังบอกข้อตกลงของเราไม่หมด คุณต้องจ่ายหนี้ทั้งหมดคืนให้ผมภายในหนึ่งเดือน แล้วห้ามผ่อนจ่าย
วันนี้ฉันไม่สะดวกคุยเรื่องนี้แล้วขอตัว เฮ้ย นี่ เฮ้ยนี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
คุณคิดว่าผมจะทำอะไรล่ะ ผมก็หอม กลิ่นตัวก็เย้ายวน
นี่จะบ้า คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับฉันนะเราสองคนกำลังจะหย่ากัน
ทำไมผมจะทำไม่ได้ เราสองคนกำลังจะหย่ากันก็จริง แต่ตามกฎหมาย ยังถือว่าเราสองคนเป็นสามีภรรยากันอยู่ ผมสามารถทำได้ เมื่อก่อนคุณเองไม่ใช่เหรอ ที่เป็นคนอ้อนวอนขอร้องให้ผมนอนกอดคุณทุกคืน ตอนที่ทำเป็นรังเกียจ
คุณจะทำอะไรอะ
ก็ทำหน้าที่สามีไงล่ะ
ถึงเราสองคนจะยังอยู่ในฐานะสามีภรรยากัน แต่ตามกฎหมาย ถ้าภรรยาไม่ยินยอม สามีไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้เด็ดขาด
คุณนี่มันรู้มาก อย่าเอากฎหมายมาขู่เลย ไอ้มุกตื้นๆแบบนี้ คิดเหรอ ว่าผมจะกลัว
ถ้าฉันบอกคุณว่าฉันท้อง คุณก็คงไม่เชื่อฉัน คุณไม่กลัว งั้นต่อไปฉันคงต้องเปลี่ยนมุกใหม่แล้วเนาะ
มันจะไม่มีต่อไป
ดี งั้นพรุ่งนี้เก้าโมง เจอกันที่อำเภอ
ได้ แล้วคุณจะมาเสียใจทีหลัง
สิ่งที่ฉันเสียใจที่สุดในชีวิตของฉันเนี่ย ก็คือการแต่งงานกับคุณ และเลือกใช้ชีวิตอยู่กับคนอย่างคุณมาตลอดสามปีต่างหาก
รอนานไหมเจนนี่
ไม่นานหรอกสักพักเอง
นี่พี่เหวิน แฟนฉัน พี่เหวินน่ะ เขาเป็นถึงผู้จัดการบริษัทพี่น้องกันเลยนะ
สวัสดีค่ะพี่เหวิน
สวัสดีครับ
เฮ้ย พี่มินมาพอดีเลยอะ
เจนนี่ นี่พี่โจแฟนฉันเอง พี่โจเนี่ยนะ เป็นเจ้าของธุรกิจ car care เลยนะ
สวัสดีค่ะพี่โจ้
สวัสดีครับ
แล้วนี่ แฟนเธอไม่มาด้วยเหรอ เห็นคบกันมาเป็นปี ไม่เคยเห็นหน้าเลยอะ ไม่รู้ว่ามีหน้ามีตาเหมือนพวกฉันไหม หรือว่ามีรถยนต์ขับเหมือนพวกฉันหรือเปล่าอะ
เดี๋ยวเขาตามมาน่ะ พอดีเขาติดธุระนิดหน่อย
แล้ว นี่เธอเอารถอะไรมาเหรอ
ฉันนั่งแก๊ปมาเอง
อุ๊ย อย่าบอกนะว่า เธอไม่มีรถยนต์ขับเหมือนพวกฉันน่ะ
แต่ก็อย่างว่าแหละ คนจนๆอย่างเธอ คงไม่มีปัญญาหรอก ว่าปะ
ช่างเหอะช่างเหอะ ฉันหิวแล้วว่ะ เราเข้าไปข้างในกันเถอะ
เดี๋ยวเครื่องดื่มเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
สวยดีเนาะพี่โจ
เจนนี่
พี่โอ๊ต นั่งกันสิคะ นี่พี่โอ๊ตแฟนฉันเอง
สวัสดีครับ
เจนนี่ แฟนเธอนี่แก่จังเลยเนาะ
แล้วนี่ พี่โอ๊ตนั่งรถอะไรมา เหรอคะ อย่าบอกนะว่านั่งแก๊ปมา
อ๋อ ผมขี่มอเตอร์ไซค์มา
ขี่มอเตอร์ไซค์ แก่ขนาดนี้แล้วยังขี่แค่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
ทานให้อร่อยนะครับ ต้องการอะไรเพิ่มเติมก็เรียกได้ตลอดเลยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ แล้วคุณล่ะ ทำธุรกิจอะไร
อ๋อคือผมทำ
สงสัยคงเป็นแค่ messenger ละมั้ง พี่โจ้แฟนฉันเนี่ยนะเป็นถึงเจ้าของธุรกิจ car care เลยนะ
ส่วนพี่เหวินแฟนฉันเนี่ยเป็นถึงผู้จัดการบริษัทพี่น้องกันเลยนะ
เออ นี่คุณ อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว ยังเป็นได้แค่ messenger เหรอ
ระวังนะครับลุง ขี่มอเตอร์ไซค์ รถล้มแข้งขาหักไปไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วนะครับรุ่นเนี้ย
เจนนี่ นี่แกได้พกครีมกันแดดมาด้วยไหมอ่ะ ซ้อนมอไซค์เนี่ย ระวังจะตัวดำนะ
เสียดายหน้าตานะเจนนี่ จะหาแฟนทั้งที หาให้มันดีๆหน่อย จะได้ไม่ต้องลำบากซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ โอ้ รถเบนซ์สวยมากเลยอ่ะ
ฉันนี่อยากจะนั่งถ่ายรูปจังเลย อยากได้อ่ะ
ขอโทษนะครับเจ้านายที่ผมมาช้า
เจ้านาย
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ตกใจอะไรกันหรอ ขอโทษทีนะ ลืมแนะนำไปเลยอ่ะ นี่พี่โอ๊ตแฟนฉัน เป็นเจ้าของร้านทองน่ะ
ฮะ เจ้าของร้านทอง
ใช่ อ๋อ หนูนา ครีมกันแดดน่ะ ฉันไม่จำเป็นต้องใช้หรอก เพราะปกติอ่ะ ฉันนั่งแต่รถเบนซ์
เจนนี่ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกว่าพี่โอ๊ตแฟนเธอเป็นถึงเจ้าของร้านทอง
มันจำเป็นด้วยเหรอ ที่ต้องมานั่งอวยนั่งอวดแฟนให้คนอื่นเขารู้กันน่ะ
ไม่เหนื่อยเหรอครับทุกคน ที่ต้องมานั่งสร้างภาพให้ตัวเองดูดี ดูสูงกว่า ดูเหนือกว่าคนอื่น ถ้าจะคบกันแล้ว ต้องมานั่งวางฟอร์ม แบ่งฐานะแบ่งชนชั้นแบบเนี้ย อย่าคบกันเลยดีกว่า ขอตัวนะครับ
เจนนี่แต่ฉันเป็นเพื่อนเธอนะ เจนนี่
อ๋อ พวกเธออาจจะตื่นเต้นกับรถเบนซ์ แต่สำหรับฉัน ฉันชินแล้วอ่ะ